ครับ สวัสดีครับ สำหรับวันนี้ผมก็จะมาสอนใช้โปรแกรม Task Scheduler นะครับ อ่านถูกป่าวะ ช่างมันเถอะ <laughs> ก่อนอื่น ถ้าคนที่ไม่มีอยู่หน้าจอครับ ให้เรามากดที่ Start แล้วพิมพ์ไปว่า task นะครับ มันก็จะขึ้นมาแล้วก็คลิกเข้าไป มันก็จะมาอย่างนี้ครับ ก็เราก็กดไปที่ Create Basic นะครับ โปรแกรมนี้เอาไว้ใช้ เวลา ไว้ใช้ตั้งเวลาปิดเครื่องนะครับ แบบเวลาเราโหลดเกมโหลดหนังอะไรเงี้ยมันดึก สำหรับผมก็เอาไว้โหลด AV ตอนดึกๆนะครับ <laughs> ไม่ใช่ละ ไม่ใช่ละ เราก็ตั้งชื่อไปนะครับ อะไรก็ได้ แล้วก็ ใส่อะไรไปก็ได้ครับ แล้วแต่ก็กด next ไป ก็นี่ก็เลือกเวลาทำงานของมันนะครับ ทุกวัน ทุกอาทิตย์ ทุกเดือน แต่ผมเลือกเป็นครั้งนี้ครั้งเดียวนะครับ แล้วก็กด next ไป แล้วก็ ตั้งเวลาตั้งวันที่ที่เราต้องการให้มันปิดนะครับ ผมขอเลือกเป็นเที่ยงคืน เย็นนี้ผมจะโหลดเอง ไม่ใช่ละ ก็กดไปที่ next ครับ จากนั้นก็กด start เอาโปรแกรม แล้วก็กด next เราก็กดไปที่ browse แล้วเราก็ search หาคำว่า shutdown นะครับ พอมันขึ้นเราก็กด shutdown แล้วก็กด open ก็กด next ไป ตรวจสอบวันเวลาให้ถูกต้องนะครับ แล้วก็กด finish ครับ ก็แค่นี้ครับ ก็เสร็จ ก็ขอบคุณครับ